วันนี้หนุ่ม โดนสาวลุมมาเจาะ ดามหูนะคะ หนุ่มน้อยโดนสาวลุมมาเจาะดามหู
เป็นไรวะ ก็มันแต่งไง อยู่ดีๆก็สั่นเอง แต่มันน้อย
ป้าขอหาตำแหน่งก่อนนะ เจาะที่ร้าน เจาะหูจิวลดาพัทยาใครสนใจมากันได้นะคะ ป้าเจาะเก่งเจาะสวยบอกกันได้เลย บอกจะต่อกันไปเลยนะร้านเจาะหูจิวลดาพัทยาป้าเจาะสวยมาก สวยเวอร์
ยังได้เลย
เจ็บด้วยเจ็บไหมลูก
ยังไม่ทันได้เจาะครับ
อ๋อเหรอโอเค
เจ็บรอแล้วแต่วันนั้นอะ กูมาจอสะดืออะ
เจ็บรอเจ็บรอ
ให้เป็นลมจับ
เจ็บรอเลยลูกเจ็บรอ เข็มใหม่สำหรับทุกคนนะคะอันนี้เข็มใหม่นะคะ ใครสนใจมาก็ได้นะ ป้าเก่งป้าเก่ง
ก็เก็เก้าอี้แล้ว
โอเค เราจะเจาะกันแล้วนะคะ ปืดปืด ปืดปืดครับผมปืดปืดหน้าแดงแล้วค่ะหน้าแดงแล้วค่ะเธอเริ่มเขินอายต่อสิ่งที่โดน
โอเค ไปละเลสมอลเล่
หันหน้าไปหน่อยจ้า ใส่ตุ้มนิดนึงนะหันหน้าไปนิดเดียว
ถอนหายใจ
เนี่ยหล่อไม่ไหว หล่อตะโกน
ตะโกนว่า
เจ็บครับ
แล้วเรื่องมันไม่ออกหรอ
ไม่ออกแล้วจ้า อาจจะซึมซึมบ้างเล็กน้อย อาจจะซึมบ้างเล็กน้อย ไม่ต้องสนใจอะไรเจ็บแน่นอน เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บบอกไม่เจ็บนะ เจ็บบอกไม่เจ็บนะคะ
วันนั้นกูก็โดนนี่แหละแต่มันก็ไม่แสบนะ
เจ็บบอกไม่เจ็บนะคะร้านเจาะหูจิวลดาพัทยาโอเคไหมเจ็บไหม
เจ็บครับ
ฮะ
เจ็บ
อ่ะเจ็บบอกไม่เจ็บไง
ไม่เจ็บครับ
ใครสนใจมาได้นะร้านนี้นะ แอปไทยแอปไทย thank you เด็กๆ